สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Light the World News ผมพัสวีศรีอนุโนไทย
และผมณัฐกิจแช่มดารา วันนี้นะครับเราจะมาเกาะติดทุกสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นไปพร้อมกันครับ
ครับ แล้วเราจะมาเริ่มต้นด้วยเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่ายินดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยครับคุณแช่มเอ่อเขามีการค้นพบโลกใหม่ที่เมืองทองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผู้ผมได้รับข่าวมาก็คือเขาเตรียมตัวกำลังจะเคลื่อนย้ายคนไปมากกว่า สามหมื่น คนไปที่นั่น
สามหมื่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
สามหมื่นนี่ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะครับ
จริงครับ แล้วถ้า สี่หมื่นนะครับคุณว่าจะเป็นยังไงครับ
สี่หมื่นนะครับ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะฮะ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันครับ
แล้วใครไงครับ
อ้าวก็คุณไงครับ
ผมว่าอันนี้มันไม่ค่อยห่างอะไร
โอเคครับ
ต้องต้องคัดแหละว่าอย่าง
งั้นเราก็ต้องไปต่อ
ไปต่อโอเคครับผม โดยแหล่งข่าวนะครับเนี่ยบอกว่าหนุ่มๆวงบัสนะครับจะเป็นตัวแทนพาทุกคนไปสู่โลกใหม่ของพวกเราในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนี้ครับ
แล้วคุณแช่มครับ อ๋อคุณนัทครับโทษครับ ว่าแต่โลกที่จะพาทุกคนไปนะครับพวกเขาคิดว่าจะได้เจออะไรบ้างเราได้ส่งทีมงานลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันครับ
ก็ต้องเพลงพอๆสิครับ
ที่นั่นมีของกินไหมครับ ผมหิว ท้องร้องแล้วจ๊อกแจ๊ก
ครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องมีพวกเรา สิบสอง คนครับ แต่นอกจากนั้นนะครับยังมีตัว secret อยู่ครับ
คืออะไรครับ
Daddy ยงครับ Daddy ยงเนี่ยจะจะเป็นตัว secret ที่ไม่รู้ว่าเขาจะซ่อนอยู่ที่ไหนนะครับก็อาจจะอยู่หน้าเวทีครับถือกล้องหรือว่ายืนพิงผนังอยู่แล้วก็แบบหน้ากรุ้มกริ่มแต่ว่าใส่แมสนะแต่ว่าทุกคนจะเห็นเลยว่าสายตาเขายิ้มอยู่
มีหมูเด้งไหมฮะ น่ารักดี
เอ่อยังไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกันนะพี่ ถ้าพี่รู้นี่พี่บอกผมด้วยนะครับ
ผมบอกเลยนะครับว่า Light the World เนี่ยจะได้เห็นอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นอ่าจะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับว่าต้องเห็นแสงสีเสียงที่จัดเต็มมากๆเลยครับผมก็รอดูครับผม
มีการเต้นที่สับสุดๆเลยนะครับ จนเวทีไฟลุกเลยนะครับ สับแบบ สับสับครับ
อ๋อแน่นอนว่าต้องเจอผมอยู่แล้วครับผมในคอนเสิร์ตเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปขึ้นแสดงอยู่แล้วครับผมแล้วก็นอกจากผมก็ยังมีเพื่อนอีก สิบเอ็ด คนนะครับที่ที่จะขึ้นมาทำโชว์ในในในคอนเสิร์ตนี้ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องหลากหลายแล้วก็หลากหลายความรู้สึกหลากหลายผู้คนหลากหลาย feeling แน่นอน
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเรา BUS ด้วยก็อยากให้ทุกคนมาดูเยอะครับ
ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนี้ครับ
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
ฝากด้วยครับกับ BUS Concert Light the World เจอกันครับเจอกัน
ฟังคำตอบของแต่ละคนแล้วก็ ดีนะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณพัสวีเนี่ยได้ไปอ่าโลกใบใหม่นั้นแล้ว คุณคาดหวังที่จะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ผมอยากที่จะไปเจอทุกคนไงครับ
เอาเอา go handsome เลยเหรอครับ
อ่ะใช่สิครับ go handsome ครับ
ครับผม
แล้วคุณคุณแช่มอะครับคุณแช่มอยากเจออะไรครับ
อ่าผมคิดว่าผมคาดหวังไฟครับผม
ไฟเหรอครับ
ไฟแบบไฟจริงๆครับผม
อ๋อหมายถึงแบบแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
อาจจะ ไม่ใช่ครับไฟแบบบางทีอาจจะมีการเอาปืนไฟไปพ่นบนเวที
โอ้โหคุณ
คาดหวังสิ่งนั้น
โลกใบใหม่นี้ของคุณคือเขาแบบเอ่อ
เอาสุด
เอาสุดเลยเหรอครับเอาสุดครับผม
ครับ อืม
วง BUS นี่เขาเอาสุดนะครับ
ครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะเจอนะครับ ก็อยากจะให้ BUS เนี่ยไปโลกใหม่ครั้งแรกกับ BUS ด้วยกันนะครับ มา Light the World ไปด้วยกัน ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
ครับผมหมดเวลาสำหรับ Light the World News วันนี้แล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมพัสวีเสียนุนไทย
และผมณัฐกิจแช่มนาลาขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ